อ่า สะสมชั่วโมงไปอีกเนาะจ้ะ ยายต้อมสะสมชั่วโมงไปอีกเนาะ เราต้องสะสมเนาะจ้ะ เราต้องสะสมเนาะจ้ะ บ่ซั้นเราก็คือสิแบบ เวลามันไล่เข้ามาบีบเราไปเรื่อยเรื่อยเนาะจ้ะ ยายต้อมเราก็ต้อง อ่า ต้องรีบเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายหลายเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้ะ ยายต้อม ขอบคุณหลายหลายเด้อ แม่มณีจักหน่อยแม่มณีก็สิได้ อ่า ลงแล้วเนาะจ้ะ ยายต้อมบอกดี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 เลาว่ายายต้อมก็ไลฟ์โลด ยายต้อมคนเบิ่งบ่เป็นหยัง ยายต้อมก็ว่าแม่มณีก็ ยายต้อมยังเฮ็ดก่อนแม่มณีพู้นตั่ว ยายต้อม <laughs> ไลฟ์ไปโลดยายต้อม สู้อย่างเดียวเด้อยายต้อมเรา บ่ต้องไปสนใจ ไปกินข้าวอย่ามานั่งโดนปานนี้ <laughs> โอ๊ย เจ๊ว่าบ่ทันให้กินดอก เอามาให้กินแหน่เห็นว่าก็ดย <laughs> บ่ทันได้มีอิหยังกินอยู่เนี่ย หิวข้าวหิวข้าว <laughs> ลงได้แล้วว่าซั้น คน สิลงไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้นั่งอยู่นี่ล่ะสิไป <laughs> จ้าก็บ่ได้ <laughs> มีแต่คนไล่ลงแท้น้อบัดนี้ <laughs> เออ ลงได้แล้วก็ อา เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ อ่า ยายต้อมว่ามื้อนี้หลานไปย่ามยาจ้า ว่างๆ โอ้ย ตาเหลือโตนยายต้อมเนาะจ้ะ อ่า ลงได้แล้ว ลงไปเลยหวังใด หวังใด สิลงไปหยัง สิลงไป ไปคุยกันติ <laughs> ยายต้อมเลยบอกว่า เอาสู้ๆแม่มณีสู้ๆสู้ๆจ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้ะ จักหน่อยนะจ้ะก็สิลงนะจ้ะ ประมาณ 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 อีกจักสี่นาทีน้อยๆนะจ้ะ <laughs> สามชั่วโมงแล้ว เอ้า <laughs> สามชั่วโมงแล้ว แล้วเจ้าของสิมายากนำหยังเขา <laughs> ก็สินั่งเอาชั่วโมง <laughs> โอ๊ย ตายแล้ว ตายแล้ว โอ๊ย เป็นตา เป็นตาหยิกก้นแท้เนาะ <laughs> เออ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ อ้า แม่ปัง แม่ปังเรามา บ่ทันได้เห็นแม่ สวัสดีจ้า สวัสดีคุณแม่ปังนะจ๊ะ คุณแม่ปังคนสวย คนตาฮักนะจ๊ะ มาจ้ะ แม่ปัง แม่ปังชนบทนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่มณีจักหน่อยแม่มณีก็สิลงอยู่นะจ๊ะ <laughs> เออ แม่ปังแล้วว่า อ้าว อา แม่ปังเลยว่าคุณแม่มณีสวัสดีจ้า สวัสดีจ้ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีงามๆแม่ปังนะจ๊ะ สวัสดีงามๆนะจ๊ะ คุณแม่ คุณแม่ คนสวยคนตาฮักคุณแม่หน้าเด็ก อ่า แม่ปังว่าสวัสดีค่ะทุกท่านทุกท่าน แม่ปังเลยบอกว่า <laughs> เจ๊วาอีสานอ่ะอ่ะแม่ปัง แม่แม่ปังสาวลาวสวัสดีค่ะระวังสันนะจ๊ะอ่าบ่แม่นตะจ้ะโอ้ยจังซี่แล้วเนาะ ขอโทษเด้อแม่ปังเด้อแม่มณีอ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่งเนาะ แม่มณีก็สิได้ลงแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกท่านระวังสันนะจ๊ะแม่ปังเลยบอกว่าอ่ะเจ๊วา สวัสดีค่ะระวังสันลงได้แล้วลงเลยแล้วเอ๊ะเรามีหยังนะจ๊ะอ่าคุณสนธิเรามีหยังกับแม่ <laughs> แม่ปังเราบอกว่าอ้าคุณยายตอมสวัสดีจ้า ระวังสันนะจ๊ะอ่าแม่ปังว่าสวัสดีค่ะคุณสนทีวีคุณสนทีระวังสันนะจ๊ะก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะจ๊ะแม่ปังแล้วว่าแม่ปังสวัสดีจ้าแล้วว่าอ่าสวัสดีครับแม่ปัง <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยแม่วันนี้ก็ลงแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวแม่วันนี้ก็ลงแล้วนะจ๊ะอีกแค่สองนาทีขอบคุณหลายๆเนาะแม่ปังเนาะแม่ปังเนาะก็อ่ะมาช่วงสุดท้ายเนาะจ๊ะ อ่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะแม่ปังเนาะขอบคุณหลายๆเนาะจ๊ะเดี๋ยวแม่วันนี้ก็สิได้เข้าไปหาแม่ปังคือเก่าเนาะจ๊ะขอบคุณหลายๆเนาะจ๊ะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะสาธุขอให้ทุกคนรวยๆปังๆอย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะจ๊ะที่เข้ามาให้กำลังใจแม่วันนี้นะจ๊ะขอบคุณหลายๆนะจ๊ะขอให้อ่าทำคลิปกันปังๆนะจ๊ะให้ร่ำให้รวยให้ปังทุกคนนะจ๊ะให้อยู่ดีมีแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะคะขอให้ทุกคนร่ำรวยมีความสุขมากค่ะอ่าคุณพระรักษานะจ๊ะขอบคุณหลายๆนะจ๊ะกราบสวัสดีจ้ากราบสวัสดีจ้า ขอบคุณมากนะคะมีอะไรอีกบ่เนาะเดี๋ยวแม่มณีก็จะ ลงแล้วนะคะ จ้ะก็ขอบคุณขอบคุณบ๊ายบาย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 นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณจ้า อ่าเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ๊ายบายบ๊ายบายส่งจูบส่งจูบจ้าคุณสนธิวิทย์นะคะ